พี่ตุงถึกแกล้งแล้ว สีเหลือง ไม่สีเหลืองก็ของไอ้ไอ้อาร์มมีสองคนนี่แหละ แล้วพี่ตุงจะถามหนูก็หนูบอกว่าถามสีเหลืองกับสีเขียว สีเขียวสีเหลืองกับสีเขียวถามเอา มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาให้แกล้งแล้วมาให้แกล้งแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชัดไหมชัดอยู่ อ่ะ เหยื่อล่อเราลงไปแล้วทุกคนเหยื่อล่อเราไปแล้วค่ะ นี่ อ่ามาใกล้ๆโคลนหน่อยก็ได้นะคะป๋าตึงค่ะ เอ้ย อ่ะเอา โอ้โหหัวหน้าจอยทำอะไรนี่ หัวหน้าจอยทำอะไร อ๋อ ว้าวว้าวโอ้โอ้โอ้ เด็ดครับเด็ดสุด จัดว่าเด็ดที่สุดของวันเลยครับโอ้โห นี่ค่ะสูตรการแกล้งของหัวหน้าจรอยอาชีน่าแล้วค่ะโอ้โห โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ เวลางอปุ้งกีปั๊บแกจะรู้ไงคะอ่าเวลาทำทำมือตักแบบนี้นะทุกคนเนี่ยแบบเนี้ยแกจะรู้ว่ามันมีอะไรในปุ้งกีทีนี้หัวหน้าจอยมาเอาไอ้ไอ้ปุ้งกีมันทำอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็เอาโคลนไว้ข้างบนตรงนี้น่ะ เนาะตรงเล็บนี่น่ะแล้วก็เหวี่ยงไปหาพี่ตุ้งอะเมื่อกี้อะโอ้โห โอ้โห โดนใจเจ๊โดนใจเจ๊ โอ้สุดยอดค่ะจากที่กำลังจะง่วงนอนนะ โอ้โห สดชื่นมาทันตาทันใดเลยครับโอ้ ชมกันยาวๆนะคะ ชมกันยาวๆ ดี มาให้เราแกล้งแล้วนะคะทุกคนค่ะเอาสิเอาสิความครื้นเครงกลับมาแล้วนี่เป็นไงป๋าตุง ป๋าตุงโดนโคลนไปสักเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้นั่นน่ะเห็นไหมเดี๋ยวซีดูเดี๋ยวจะซูมให้ดูตรงที่โคลนเนอะเห็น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 ไหมนั่นน่ะตรงโคลนด้านหลังของพี่ตุงอะ โคลนอย่างเยอะ โอ้ นี่ดูสิยัง ยังทนนะคะยังนั่งก่อน โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ น่ะเสียงขุด หินนะคะข้างล่างนั่นน่ะหินยังน่าจะแผ่นใหญ่จริงเลยแหละนั่นน่ะดูอะ อ่ะป๋าตุงกำลังชะโงกหินอยู่เดี๋ยวเขาก็เอาโคลนไปบุ้มใส่ละหน้าดูเลย โอ้ป๋าตุงเรานี่ เอาสิ ว่าไง โอ้โห หัวหน้าจร๊ย โอ้สงสัยเขาเลิกแกล้งกันแล้วมั้งคะ โอ้ สะใจหัวหน้าจร๊ยเขาละ วันนี้นอนหลับกินอิ่มกินอร่อยแน่นอนทุกคนเอ้ย โอ้โห หันโทรศัพท์มาโดได้ช็อตเด็ดแบบ โอ้เปรี้ยงปร้างเลยทุกคนค่ะ อือโคลนกระจาย พี่ตุงสะเทือนเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะวันนี้ ฝากหน้าที่ไว้กับตาต้าค่ะให้ตาต้าฉีกตัวให้สักครู่ขอเก็บช็อตเด็ดของ ป๋าตุงและหัวหน้าจร๊ยกันก่อนนะเพราะว่า หลายคลิปมานี้เราไม่ค่อยได้เจอ ป๋าตุงกับหัวหน้าจร๊ยอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราต้องไปเทที่อื่นเนาะค่ะเนาะ วันนี้ได้โอกาสเก็บช็อตให้ เอฟ ซี ดูแบบไม่พลาดสายตาสักนิดเลยนะคะทุกคนห้ามขยิบตานะ ห้ามขยิบตาเป็นอันเด็ดขาดนะคะเพราะว่าทุกวินาทีนี่ สำคัญมากเลยเพราะว่าป๋าตุง มาล่อหัวหน้าจร๊ยแกล้งแล้วจ้าโอ้ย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  เอาขูดอีกแล้วค่ะ ขูดอีกแล้วอ่ะ อ่ะ ล่อให้เชื่อใจก่อน ล่อให้เชื่องก่อน เนาะ ล่อให้แบบตายใจเออใจก็ว่าตายใจก็โทษนะแล้วให้ตายใจก่อน เอาลงไปแล้วจ้าลงไปแล้ว อยากรู้นะคะอยากรู้ว่าอะไร โอ้โห ต้อง โอ้โห ไปแล้วค่ะเออเออ โอ้โห โอ้โห เอาอ่ะ ฮะ โอ้โห โอ้โห เอาสิ เราเราก็อยากเห็นเหมือนกันนะเวลาเขาแกล้งกันนี่ความสุขของหัวหน้าจร๊ยกับความสุขของ พี่ตุงนี่เขาจะขนาดไหนเบอร์ไหนกันนี่เนาะทุกคนเนาะ เอาเอาเออ เออแล้วไปยุ่งอะไรข้างปุงกีเขา แหมเดี๋ยวเขาก็ตักเอาไปกับดินละเซ็ตเลยนะป่าตุงเรานี่โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ อยาก อยากเราต้องให้อ่าป๋าตุงตายใจก่อนนะเนาะ ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วง เอ่อ สายแกล้งนะคะทุกคนคะ เราต้องเก็บภาพบรรยากาศฝาก เอฟ ซี ให้ ให้แบบ ทุกช็อตอะเนาะเอ้ย มาถึงปั๊บโดนก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะ อาบขี้โคลนไปแล้วค่ะทุกคนนะ ยังยัง ยังอยากอยู่ไกลนะคะยังอยากอยู่ไกลนะคะ หัวหน้าเอ้ย จัดช็อตเด็ดๆให้ป๋าตุงสักหน่อยสิ อ่า
เขาเห็นกันเขาเห็นกันเขาดีใจนะ
อะไรคะ
เขาเห็นกันเหมือนแบบ
เขาเห็นกันแล้วเขาดีใจ จริงๆ เขา เหมือน เหมือนเขาสร้างให้สองคนนี้มารู้จักกันน่ะดูอ่ะดูอ่ะนั่นน่ะเห็นไหมเออหัวหน้าก็ขูดไปอ่ะป๋าตุงก็บรรยายไป เออเราก็เป็นผู้ชมสิคะใช่ไหมล่ะอ้าว เออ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  <laughs> เอ้ย โอ้ยสงสารฟันไอไอไอฟันเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจนะมันไม่เป็นฟันปีศาจแล้วนะดูอ่ะ
หมดแล้ว
มันมันด้วนแล้วอ่ะฟันมันด้วนแล้วอ่ะโอ้ยทู่หมดแล้ว กราบเรียนถึงเฮีย เฮียขาว คือจะได้เปลี่ยนก่อนเศษสาแน่นอนค่ะเฮียขา เบิดแล้วเบิดแขวแล้วพุ่นน่ะ แขวเบิดแล้วอ้า ไอ้ไอ้กีตาร์บอก จริงๆเลยนะ เออเย็นนี้หุงข้าวกินเองเลย ไม่ทำข้าวขาวกินดอก เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไม่ให้อภัยดอกแหมอภัย สนุกสุขสันต์กันนะทุกคนค่ะดูคลิปของเจ๊พึ่งนี่ไม่ต้องเครียดเด้อ เอฟ ซี เด้อนะ แต่ว่าโอ้ เจ๊พึ่งนะพูดเสียงดังอ่ะโอ้ขอโทษนะแต่พอดีว่าบางช็อตน่ะมันห้ามไม่อยู่จริงๆนะทุกคนค่ะเอาละเออ เอา งัดอะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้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 หินก้อนใหญ่ซะด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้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 ย โอ้ยไม่ถึงค่ะไม่ถึง หัวหน้าจรวย โอ้โห ยัง ยังยังไม่ลดละความพยายามนะคะ ยังไม่ลดละความพยายาม โอ้โห ยังต้องแกล้งต่อไปเอาให้สะใจหัวหน้าจรวยไปเลยนะคะทุกคนค่ะเออ เนาะ แกล้ง จิบจิบจับจับเนี่ยไม่ได้ค่ะมันต้องเอาแบบสุดจัดไปเลยใช่ไหม เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋าเนาะ นี่ เอาประมาณนี้ไปเลยจ้าไปเยอะถอยมาถอยมา อยู่กับทีมงานเราสนุกสุขสันต์นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ อ้าวไปเยอะถอยไม่ได้ละ อึ๊บอึ๊บโอ้โอ้โอ้ อึ๊บอึ๊บเออ ต้องใส่ต้องใส่บืนก้อนดิน ก้อนหิน โอ้ โอ้ ใส่บะหนักแท้ไปเย้ยเบาโอ้ยไอหัวหน้าไปเย้ยเก็บจนเอียงเลยนะ เบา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 หัวหน้าเบาเบาสงสารคนแก่ สงสารไปเย้ย อ่า เรียบร้อยไปไปได้ไปเย้ยไปได้อึ๊บอึ๊บโอ้ โอ้โห อ่ะโอเคค่ะเจ๊พึ่งขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ อ้าวอ้าวยังยังยังมีอะไรอีก โอ้โอ้โอ้ โอ้ กระจาย ขี้โคลนกระจาย ไม่ได้กระจายใส่พี่ตุงนะกระจายใส่ตัวเองแท้ๆหัวหน้าโจ้ย ปาดจีโท ท่านเอ้ยท่าน โอ้วันนี้เดี๋ยวจะให้ ตักน้ำล้างอาบน้ำเด้อวันนี้อาบน้ำเด้อ เล่นขี้โคลนจนเปื้อนหนาข้างหน้าหมดน่ะทุกคนเอ้ย สุดยอดจริงๆเนาะหัวหน้าโจยนี่สุดยอดจริงๆอ่ะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปก่อนนะคะจบจริงๆแล้วนะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเนาะแล้วแล้วค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าแล้วรอคอมเมนต์นะจ๊ะมีอะไรเม้นต์มานะจ๊ะสวัสดีจ้า